คลิปนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าอยากจะให้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญหน่อยว่าการทำบุญเนี่ยมันมีกี่วิธีแล้วก็ มีวิธีไหนบ้างแล้วก็ให้ผลยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับการทำบุญให้ฟังนะครับ ในศาสนาพุทธเนาะ เขาแบ่งการทำบุญเป็น10วิธีนะครับเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไรนะครับในการทำบุญน่ะมันไม่ได้มีแค่การที่เราต้องไปวัดอย่างเดียวนะครับมันมีการทำบุญแบบต่างๆเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะก็ขออนุญาตเอากระดานขึ้นละกันนะครับ บุญกิริยาวัตถุ10นะครับในทางศาสนาก็คือการทำบุญ10วิธีผมขออนุญาตเขียนให้ฟังแล้วกันให้ดูแล้วกันเนาะ การ ทำบุญ นะครับ10แบบ นะครับ การทำบุญ10แบบนะครับแบบแรกเนาะเชื่อว่าทุกคนรู้จักดีก็คือการให้ทาน การให้ทานเรียกว่าทานามัยนะครับ เนาะ ทาน ก็คือการให้ ทุกอย่างที่เป็นการให้ เรียกว่าทานนะครับไม่ว่าจะเป็นให้แล้วบวกกับเงินหรือให้ด้วยวัตถุสิ่งของเป็นทานหมดนะครับทานเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3แบบนะครับทานออกเป็น3แบบเนาะผมก็จะอธิบายฟังนะถ้าเราไปวัดให้ทาน ถวายข้าวพระ ให้เงินถวายปัจจัยพระ ให้เงินเด็กให้เงินคนพิการ คือการทำบุญทำทานเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียว ให้อาหารหมาให้ทาน นะเขาเรียกว่าทานเรียกว่าทายทานนะครับ ทายทาน เนาะถ้าเราให้คะแนนเต็ม10นะสมมุติว่าผมจะให้คะแนนเต็ม10เรื่องของทานเนี่ย นะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าผมให้คะแนนเต็ม10เรื่องของทานเนี่ยทายทานให้ประมาณ 0.1 0.1 นะครับ อันที่2เรียกว่า วิทยาทานนะครับ วิทยาทาน ก็คือให้ความรู้นะครับ 0.2 ทายทานเนี่ยมันก็ต้องคูณด้วยว่าทำอะไรเช่นเราถวายเงินเยอะๆเงี้ย มันก็อาจจะได้บุญเยอะในช่วงวินาที ที่เราทำ มันเป็นได้ทั้งอกุศลและก็ กุศลถ้าตอนที่เราถวายเงินแล้วเราไปปล้นเขามาแล้วจะถวายมันก็เป็นอกุศลถ้าเราทำด้วยเงินของเราเองก็ได้เป็นกุศลนะครับให้ผลเป็น ให้ผลเป็นทานเหมือนกันที่สะท้อนกลับมานะครับ ไทยทานนะหรือว่าการให้ทานนะได้ทุกรูปแบบนะซึ่งคนเราเชื่อว่าการทำบุญก็คือให้ทานไปวัดให้ทานหรือโอนเงินบริจาคทานเนี่ยก็ให้ผลเป็นทานเหมือนกันนะครับหรือถวายพระก็เป็นทานแต่ว่าเป็นทานในการสร้างพระพุทธรูปถวายที่ดินก็ให้ทานคือการถวายอ่ะให้ทั้งหมดนะครับอันที่สองให้เป็นความรู้ก็คือวิทยาทานให้เป็นความรู้ให้ความรู้ นะครับแล้วก็อันที่สาม ที่ได้บุญสูงสุดในประเภททานก็คือ เขาเรียกว่าอภัยทาน อภัยทาน อภัยทานให้ประมาณ 0.5 บวกบวก อภัยทานก็คือ การให้อภัยเช่นคนมาทำร้ายเราเราไม่อาฆาตแค้นให้อภัย เรียกว่าอภัยทาน นะครับอภัยทานคือการตัดกรรมถามว่ามันให้คะแนนเยอะเพราะว่ามันเป็นการตัดกรรม ถ้าเราอภัยปุ๊บกรรมจบ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะให้อภัยปุ๊บกรรมจบเราก็ทุกครั้งที่เราคิดถึงกรรมนั้นมันจบแล้วไงเราให้อภัยแล้วไงแต่ทุกครั้งที่เราคิดถึงกรรมนั้นแล้วเราไม่ให้อภัยเราอาฆาตแค้นอ่ะมันเป็นอกุศลกรรมมันก็จะบวกขึ้นมาเป็นกรรมเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้อ2นะไปดูต่อเนาะข้อ2เนาะ ข้อ2การทำบุญข้อที่2ก็คือรักษาศีล นะครับ รักษาศีลก็คือรักษาศีล5แหละ ศีล5นะพูดง่ายแต่ทำยากนะครับให้5คะแนน ถ้าเรามองเป็นคะแนนเนาะเต็ม10ให้5คะแนน นะครับรักษาศีล5พูดง่ายทำยาก ถ้าเราขาดข้อ1ก็ศีลอีก4ข้อก็ยังได้อยู่นะครับ ข้อ2 5คะแนนรักษาศีลยากมากนะครับพูดง่าย ข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์หรือทำให้ชีวิตสัตว์เปลี่ยนไป ทำให้ชีวิตสัตว์เปลี่ยนไปจากที่เป็นอยู่ข้อ2ห้ามพูดปดข้อ3ห้ามประพฤติผิดในกามข้อ4ห้ามลักทรัพย์ข้อ5ห้าม ดื่มน้ำเมานะก็คือรักษา5ข้อเนี่ยถ้ารักษาได้ได้5คะแนนนะครับ ข้อ3ข้อ2เรียกว่าศีลไมยนะครับศีลไมยข้อ3เรียกว่าภาวนาไมย ภาวนาก็คือ นั่งสมาธิหรือนั่งภาวนานะครับภาวนาแบ่งเป็น2ตัวเนาะ ก็คือสมถะ กรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถะ กับวิปัสสนา สมถะให้ผลเป็นสมาธินะครับ วิปัสสนาให้ผลเป็นปัญญา ตรงเนี้ยนะครับให้คะแนนเป็น10คะแนน นะ 10เขียนว่า10เต็ม10แล้วกัน10เต็ม10ก็คือคะแนนเต็มเลยเพราะว่า เวลาเราวิปัสสนาเนี่ยเรารักษาศีลไปด้วย เรารักษาศีลแล้วจิตเราก็เป็นกุศลไปด้วยนะครับ ข้อ3ภาวนาก็คือนั่งสมาธิอ่ะแต่ว่านั่งสมาธิมันก็มี2แบบมีสมถกรรมฐานก็คือการเพ่งลมหายใจเพ่งที่ฐานอะไรทุกอย่างส่วนวิปัสสนามันคือการเฝ้ามองดูนะข้อ4ก็คือ การนอบน้อมถ่อมตนเช่น การนอบน้อมถ่อมตน เรายกมือไหว้อะไรเงี้ยยกมือไหว้ นอบน้อมทำให้คนรอบตัวมีความสุขเจอคนผู้เฒ่าผู้แก่ไหว้นอบน้อมครับครับเนี่ยทำให้ ผู้คนรอบตัวมีความสุขนะครับเขาเรียกว่านอบน้อม ได้บุญนะได้บุญนะครับ นอบน้อม ได้บุญเพราะว่าทำให้คนรอบตัวมีความสุขได้ผลเป็น 0.1 นะทุกครั้งที่นอบน้อมก็ได้บุญไงทำให้คนรอบตัวมีความสุขเจอผู้เฒ่าผู้แก่เวลา เราไปเจอปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนยศชั้นไหนหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาเรานอบน้อมเนี่ย คนที่ได้รับการนอบน้อมเนี่ยรู้สึกมีความสุขได้บุญนะครับ ข้อที่5ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือ สังคม ก็ 0.1 นะครับ เวลาช่วยเหลือสังคมก็คือไปช่วยงานสังคม นะครับไปช่วยงานที่นู่นที่นี่ ใน10ข้อเนี่ย9ข้อไม่เสียเงินมีข้อเดียวที่เสียเงินก็คือทาน ข้อเดียวที่เสียเงินก็คือทานก็คือให้ทานเสียเงินให้ทานเราไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียวเราให้ทานเช่นไปมอบของให้โรงพักไปมอบของให้โรงพยาบาล ไปมอบของให้ที่ต่างๆให้ทานหมด มอบของให้โรงพักมอบของให้โรงพยาบาลมอบของให้หน่วยราชการ ได้บุญเท่ากับไปวัดเหมือนกัน นะครับทีนี้ก็ต้องดูว่าจิตใจตอนมอบอ่ะเป็นกุศลหรืออกุศลนะครับ เช่นไปต่อดูต่อข้อ6ข้อ6นะ ข้อ6ชวนทำบุญชวนทำบุญ แบ่งหรือว่าแบ่งบุญให้คนอื่นนะครับก็ได้ 0.1 เช่นไปทอดป่าก็ชวนทำบุญก็ได้บุญ นะได้บุญเช่นไปทอดกฐินก็ชวนทำบุญ ก็ได้บุญเหมือนกันก็คือมีการแบ่งบุญนะครับ ไปดูข้อ7นะครับข้อ7อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญก็คือ เวลาใครทำบุญมาโพสต์รูปโชว์เราเนี่ยเราอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญ ได้บุญเหมือนกันนะครับเป็นการอนุโมทนาบุญ คนไปทำบุญมาแล้วโพสต์รูปโชว์ว่าไปทำบุญมานะแล้วเราสาธุได้บุญหรือว่าคนไปถือบาตรมา กำลังจะไปทำบุญแล้วเรา อนุโมทนาสาธุนะครับได้บุญด้วยเหมือนกันนะครับ นะก็ได้ประมาณ 0.1 นะครับข้อ8นะข้อ8ข้อ8การฟังธรรม นะการฟังธรรมก็ประมาณ 0.2 ฟังธรรมนะครับฟังธรรมก็จะเกิดปัญญานะ ข้อ9แสดงธรรม แสดงธรรมหรือสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ สิ่งที่มีประโยชน์ นะได้ 0.5 นะแสดงธรรมหรือสิ่งที่มีประโยชน์ที่ดีต่อสังคมต่อโลกต่อธรรมชาติแสดงธรรมธรรมแปลว่าธรรมชาติแสดงสิ่งที่ดีต่อโลกนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ เห็นถูกธรรม เห็นถูก ธรรม เห็นถูกธรรม เห็นถูกธรรมก็คือตามตัวเลยเนาะเห็น ความจริงแท้แน่นอนตามธรรมชาติ เห็นความจริงแท้แน่นอนธรรมชาติ เห็นเข้าใจกฎแห่งกรรมเข้าใจธรรมะง่ายๆเข้าใจธรรมะว่า ความจริงของธรรมะคืออะไร เห็นถูกธรรมนะครับอะไรดีอะไรชั่วเข้าใจสิ่งนี้คือสิ่งดีสิ่งนี้คือสิ่งชั่วก็ได้บุญนะครับ10ข้อเนาะที่ผ่านไปนะครับทีนี้เรามา ดู อีกอย่างก็คือเขาเรียกว่า มหากุศล มหากุศลมีอยู่4ข้อผมย่อหน้าลงนิดนึงนะครับ มหากุศลมีอยู่4ข้อ มหากุศล อันนี้เขาเรียกว่าทำบุญ10วิธีใช่ป่ะบุญกิริยาวัตถุ10ต่อไปมหากุศลนะครับขออนุญาตลากขีดนี้มาหน่อย มหากุศล ข้อแรกนะครับ ข้อแรก เจ้าภาพบวชพระ เจ้าภาพบวช นะครับ บวชคน เจ้าภาพบวชพระบวชคน นะครับได้กุศล นะถ้าเต็ม10ก็เกือบเต็มเลยนะประมาณ 7-8 เลยนะ ถ้าเต็ม10ก็ประมาณ 7-8 เลย ต่อครั้งนะแล้วเวลาบวชถ้า บวชพระแล้วระหว่างพระแล้วปฏิบัติด้วยได้ผลเป็นวินาทีด้วยนะครับระหว่างที่บวชอยู่ ข้อ2 ให้บริการผู้บวช ให้บริการ ผู้บวช ให้บริการผู้บวชหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะธรรมบริกรนะครับธรรมบริกร ข้อที่3สัตบุรุษ คนชี้ทางให้เจอธรรมะ คนชี้ทางให้เจอธรรมะ นะครับสัตบุรุษก็คือผู้ชี้นำให้เจอธรรมะ นะครับแล้วก็ข้อที่4รับใช้พระหรือโยมอุปถาก โยมอุปถาก นะ4ข้อที่เป็นมหากุศลนะครับที่เป็นมหากุศล ที่เป็นมหากุศลนะครับเนี่ยได้คะแนนประมาณ 7-8 ได้คะแนนเยอะมาก แต่ข้อที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือภาวนาที่หลายๆคนชอบถามว่าทำไมถึงภาวนาถึงได้ คะแนนสูงสุด และเป็นทางเดียวที่ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานนะครับส่วนทานเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จุดเนี่ย ได้คะแนนน้อยมากเลยเพราะว่าระหว่างที่เราทำบุญทำทานเนี่ย จิตเราเป็นไงอ่ะจิตเป็นอกุศลเช่นตอนเช้าเราใส่บาตร ทำน้อยถามว่าถ้าเกิดเราไม่ทำบุญเลยได้ไหมไม่ได้นะมันต้องทำทุกอย่างเพราะว่ามันให้ผลทีละอย่างเราจะสังเกตว่าคนที่ทำบุญทำทานเยอะๆพวกเนี้ยมักจะเจอเฮงจะเฮงจะแบบ จะถูกหวยบ่อยจะแบบเหมือนกับ จะโชคลาภจะเข้ามาไวเพราะว่ามีการให้ทานเนี่ยผลจะรีเทิร์นเป็นโชคลาภนะครับ หรือว่าบางคนถวายพระพุทธรูปก็ทำให้ผิวพรรณผ่องใสถวายดอกไม้ สดเงี้ยทำให้หน้าตา สวยสดใสหรือถวายอะไรอ่ะพื้นดินอย่างอะไรคนทำศัลยกรรมใช่ไหมก็ต้องถวายที่ทางใบมีดโกนถวายอัฐบริขาร ก็ให้ผลแล้วแต่อยากมีชื่อเสียงถวายไฟทุกอย่างเป็นทานหมดนะครับแต่ให้ผลเป็นอีกแบบเนาะแล้วก็ข้ออื่นก็คือรักษาศีลแล้วก็ข้อที่เน้นย้ำที่อยากจะให้ทุกคน มีเวลาก็ไปทำก็คือภาวนาสมถะ กับวิปัสสนาก็คือภาวนานั่นเองการภาวนา เรียกว่าภาวนาใหม่คือการอบรมจิตใจให้จิตเป็นจิตใจอันประเสริฐทำให้ค้นพบ อริยสัจสี่นะครับก็ที่เล่ามานะเป็นการทำบุญ10แบบเนาะซึ่งผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆไม่เคย ทำเคยแต่ทำบุญแบบไหว้พระถวายข้าวพระ เนี่ยนี่คือคะแนนที่ผมพยายามจะ เรียบเรียงให้นะครับ อันนี้คือไม่ได้มั่วนะ เอามาจากพระไตรปิฎกเลย แล้วก็ถามครูบาอาจารย์มาแล้ว เป็นประมาณนี้ ใช้คำว่าประมาณนี้เลยนะ ถามครูบาอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วว่าทำไมภาวนาเนี่ยมันได้เยอะจัง เพราะว่าระหว่างที่ภาวนาเนี่ยจิตมาศีลห้าครบเนี่ยได้5แต้มแล้ว2จิตเนี่ยมันเป็นกุศลมันเพ่งอยู่สิ่งเดียว แล้วก็มันไม่ทำชั่วเลย แต่ถ้าเราทำทานเนี่ยใครก็ทำทานได้ โจรผู้ร้ายก็ทำทานได้ ทุกคนทำทานได้หมดอะแต่จิตระหว่างทำทานเป็นยังไง บางคนทำทานถวายพระแต่ถ่ายรูปไง หรือบางคน ทำบุญไปแต่ก็สงสัยว่าพระเป็นพระจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เล่ามาให้เพื่อนๆฟังหวังว่าจะมีประโยชน์กับเรื่องที่ถามมานะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ